ไปห่อเฮ็ดห่อลูกชิ้น
ครับ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แป๊บนึงคือคือการการตายโดยโดยการหายสาบสูญนี่จะมาแจ้งกับตำรวจว่า
เรียกว่าตายโดยสมัครใจ
ลูกคนนี้หายไปสิบปียี่สิบปีบ่ติดต่อบ้านมาเขาอาจจะมีชีวิตอยู่แม่นบ่
ครับ
เออเขาอาจแม่นบ่ล่ะถ้าว่าทุ่งว่าเขาอาจจะมีชีวิตอยู่แต่ว่าเขาบ่ติดต่อมาบ้านโดยเหตุผลหยังก็บ่รู้
ใส่ให้ครบชุดนะต้น
หรืออาจสิติดหรืออาจสิไปทะเลจะยังไปไปนี่นั่น
บ่จิ้มเลยดอก
ก็บ่รู้แต่ว่าคันมันหายจากบ้านไปเกินนะครับอืม
เพราะว่าเขากินกาแฟ
อ่าเกินประมาณอ่าสองปีในภาวะ
อาจจะไม่ได้ไปคนไปอยู่มันจะกินพอดี
สงครามหรือหยังสิ
ไปไม่ได้เป็นกิน
มันก็คือสองปีแต่ว่าคันนั้นก็คือประมาณห้าปีคันห้าปีหายจากบ้านไปจะต้องไปให้ศาลไต่สวนต้องจ้างทนายว่าไงคือเขาต้องจ้างทนายให้ศาลไต่สวนว่าคนนี้ได้หาย
พอกินกินกิน ปุ๊บมันจะ
เออเออผมก็บอกเขาไปผมก็บอก
สาบสูญตาย
เสียบเลย
นั่นไปผู้
อืม
โอ้ไปสาร
คนเขาใช้ว่าไปนั่นล่ะ
เขามาห่ออยู่
แต่ว่าแต่ว่าเฮา
ไปยืน
กิน
แต่ว่าเฮาสิมาเอาบันทึกประจำวันไปแจ้งว่า
หมูกับหัวได้
เขาหายสาบสูญไปแล้วเขาว่ามามีที่อยู่อย่างนี้ไม่ได้ เรื่องมรดกนี่เขาจะบ่โอนให้ที่ดินเขาจะบ่เขาจะบ่ยอมรับต้องเป็นคำสั่งศาลเท่านั้นครับ
ครับผมครับ
แต่ว่าการแจ้งของตำรวจลงประจำวันไว้มีรูปถ่ายรูปหยังเขาก็ส่งไปตามระเบียบเขาจะไปเก็บข้อมูลฐานข้อมูลไว้อยู่ที่คนหายสาบสูญซื่อๆนะครับ
ครับครับว่าเป็นคนมาแจ้งให้
อ่า ครับมาแจ้งหายเขาก็ลงแล้วเขาก็เขาต้องส่งแบบฟอร์มไปส่วนแบบฟอร์มการส่งของตลอก็เบิ่งในคำสั่งสี่หนึ่งเก้ามันจะมีว่า
ที่หนึ่งครับผม
คนหายสาบสูญเราจะต้องส่งไปยังไงบ้างต้องมีอะไรบ้างเอกสารอย่างไรบ้างนะครับ
ครับผมครับ
อ่าส่งไปทั้งเมลทั้งหยังทั้งทั้งจดหมายก็ได้ส่งไปทั้งตลอ <coughs> นะครับ
ครับพี่ครับขอบคุณหลายๆ
อ่าเพราะว่า ต้อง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 เน้นย้ำด้วยครับว่าพวกมันจะมาแจ้งความว่าพี่น้องเสียเนี่ยสิเอาประจำวันของตำรวจไปแจ้งเพื่อจะโอนที่ดินโอนมรดกโอนเงินโอนค้ำกันไม่ได้นะครับถือว่าเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ตายก็ได้เขาอาจจะไม่ไม่ตายโดยโดยหนีจากบ้านหรือเขาอาจจะไปอยู่ที่อื่นที่เขาเขาบ่อยากติดต่อพี่น้องมา บ่ถือกันบ่อย่างเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เด้
ครับ
พ่อใหญ่สำเบียง
นะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้จ้างทนายฟ้องเป็นคนหายสาบสูญนะครับเพราะว่าเขาจะไต่สวนว่า
เมื่อนั้นไปซื้อมาหา
ได้เสียจากบ้านจริงหรือไม่บ่กลับมามีบ่มีที่อยู่หลักแรงบ่ติดต่อบ่ได้เพิ่นก็ศาลยังสิสั่งครับ
ครับ
ไปห่างไป
เจ้าคำสั่งศาลเนี่ยไปโอนที่ดินกันจะเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะครับตอนนั้น
ไงทำงาน
ครับ
เนาะ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าโทรมาจากไปใส่นะ
พี่น้องมาถามเรื่องอ่าคนหายสาบสูญ
แม่ฟาว มันได้หาหน้าที่ไว้ไว้สตาร์ทที
บ่
สตี้
บ่ได้สต็อป
อีกเจ้าหน้าที่
มันก็ได้สองนาที
อ่ะบอกต่อสัก
ถามเพิ่นถามมาทั้งโทรศัพท์เรื่องคนหายสาบสูญกรณีที่ อ่ามันหายจังไดจังว่าหายสาบสูญเนาะ
หายสาบสูญนี่คือ
เห็นข่อยบ่เจ้าเห็นบ่
หายเห็นแต่ว่า หัวเห็นแค่นี้
อืม
ต่อยจากหัวจังบ่อยเขาอธิบายสักวันคำว่าขันสงสัยยังถาม อ่าอธิบายเซิร์นสลัดท่านผอ
คือคนหายสาบสูญกับมีของกันนี่หรือตายอ่าหรือว่าตายหรือว่าหายสาบสูญแบบบ่ติดต่อหยังบ่ได้ ติดจอที่อยู่ยังก็บ่ได้บ่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเช่นเฉพาะว่าสงครามนี่ก็สองปีแต่ว่าต้องให้ศาลสั่งแต่ก่อนเขาต้องไปฟ้องต่อศาลถึงให้ศาลสั่งบ่แม่นว่าสิไปแจ้งความตำรวจว่าพี่น้องก็เสียไปลงเรือทะเลสงสัยสิตายไปแล้วล่ะบ่ฮู้อย่างนี้ไม่ได้แล้วเพื่อจะโอนมรดกไม่ได้ถือว่าผิดถือว่าอาจจะเป็นแกงความเท็จก็ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องมีการ ฟ้องต่อศาลจ้างทนายฟ้องสะก่อนเนาะอันนี้เข้าใจนะครับเนาะ
ผู้ยีด่วนไปจุดไปเอาอยู่ในกรอบที่เกียง
นะครับคันบ่เข้าใจจังได๋ก็จัง บอกกันไปเดี๋ยวเขาจะบอกให้ฟังอีกรอบนึงกันแล้วกันเนาะครับ